ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เอานี้นะผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน Facebook นะครับ อาจจะเป็น account ของคนไทยแท้เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับมียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ยครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วถ้ามีตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ให้ติ๊กไปด้วยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์นะครับที่เป็นของคนไทยนะครับก็เลือกมาที่ถูกใจโพสต์ตรงนี้นะครับของพรีเมียมนะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นของถูกใจนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่Facebook กันเลยนะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ โพสต์ต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ แล้วก็นำลิงก์กลับมาวางเลยนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ที่ช่องนี้นะครับ ผมจะใส่ไปที่50ไลค์นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับ เราก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าลิงก์โพสต์ไม่ถูกต้องนะครับ ยอดไลค์นะครับจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับอาจจะเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนะครับ แล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับเขาก็จะมี QR Code นะขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินนะครับด้านบนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่ 25 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 81 ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับแถมยอดยังขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ เราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น ตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ